สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคำถามที่เด็กถามมาเกี่ยวกับข้อสอบเนี่ยที่เด็กๆสอบไปเนี่ยเมื่อเดือนธันวาคมนะคะในหัวข้อเรื่องการคิดอย่างมีเหตุผลเนี่ยจะมีอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยที่เกิดความสงสัยนะคะนั่นคือข้อ หกสิบหก ที่ถามว่าข้อไหนเนี่ยใช้ภาษาเนี่ยนะคะไม่เหมาะสมเนี่ยในการเขียนรายงานทางวิชาการเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าภาษารายงานเนี่ยมันต้องเป็นภาษาเขียนไม่ใช่ภาษาพูดนึกออกไหมคะแล้วก็มีอยู่สองข้อเนี่ยที่สงสัยกันมากนะคะช้อยหนึ่งก็บอกว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยที่คนเราหายใจเข้าไปนะคะกับอีกช้อยหนึ่งเนี่ยบอกว่านักวิชาการแนะนำให้ออกกำลังกายโดยเลือกประเภทเนี่ยได้ตามใจชอบว่าอันไหนเนี่ยไม่เหมาะสมนะฮะจริงๆข้อนี้ขออนุญาตว่าในในตามความเห็นนะฮะว่าอันนี้คงจะต้องตอบไปทั้งสองข้อเพราะว่าข้อแรกอะนะฮะที่ว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยที่คนเราคนเรานี่เหมือนภาษาพูดปะภาษาเขียนต้องบอกว่ามนุษย์ไหมคะ งั้นข้อนี้เป็นข้อที่ที่จะต้องเลือกไปข้อหนึ่งละและอีกข้อหนึ่งคือนักวิชาการแนะนำให้ออกกำลังกายโดยเลือกประเภทเนี่ยได้ตามใจชอบจริงๆถ้าเป็นภาษาทางการต้องต้องบอกว่าเลือกได้ตามความชอบไม่ใช่ใจชอบเพราะฉะนั้นเห็นว่าอันนี้ควรจะต้องให้ทั้งสองคำตอบเพื่อความแฟร์ค่ะนี่เป็นคำตอบที่เด็กๆถามมานะคะความคิดเห็นของเอ่อคุณครูตามนี้แหละค่ะ